สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจรครับ
ผมโกศินทร์ราชกรมครับผม
และขณะนี้ครับเราทั้งสองคนยังพาผู้ชมเดินทางโคจรกันอยู่ที่ประเทศพม่ากับการสัมผัสศรัทธาที่ยิ่งใหญ่แห่งเอยาวดี
สู่ทะเลที่สวยที่สุดในพม่าพี่จ๊อบครับพูดถึงทะเลทำไมยังไม่ถึงสักทีครับพี่
ใจเย็นๆครับคุณรับรองว่าถึงแน่นอนเพราะว่าแม่น้ำอิระวดีหรือว่าแม่น้ำเอยาวดีของเราเนี่ยก็ไหลลงสู่ท้องทะเลอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
เรียกว่าผ่านมาเรื่อยๆทุกเมืองทุกเมืองทุกเมือง
ถูกต้องขณะนี้เรามาถึงอีกหนึ่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆผมเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนครับกับการเลาะเลียบศรัทธาของลุ่มน้ำเอยาวดีแห่งนี้ขณะนี้เราพาผู้ชมเดินทางมาถึงอาณาจักรที่ว่านั้นแล้วนั่นก็คืออาณาจักรที่มีชื่อว่าอาณาจักรพุกามสำหรับอาณาจักรพุกามนั้นถือได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งแรกของพม่าเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 1587 ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตมันดาเลติดกับแม่น้ำอิระวดีครับพุกามได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งเจดีย์ 4,000 องค์เพราะในสมัยรุ่งเรืองเคยมีเจดีย์มากมายถึง 4,446 องค์และวันนี้ครับผมกับคุณโกศินทร์จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรแห่งนี้กันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกับการที่เราจะมาเที่ยวกันเองที่พุกามแห่งนี้ผมแนะนำครับพาหนะมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่อันนี้ก็มี
เมื่อกี้เห็นรถม้า
รถม้าก็มี
ครับครับผม
หรือพาหนะที่พวกเราใช้กันอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือรถจักรยานนั่นเองครับโอ้โหเรียกว่าคุ้มแสนคุ้มราคาอยู่ที่วันละ 5,000 จา
5,000 จาร์ด
ตกเป็นเงินไทยก็200 บาทเท่านั้นเอง
เหมาวัน200 บาทเท่านั้นเองแต่เขาขับชิดขวาเนาะ
ถูกต้อง ชิดขวาก็คือพวงมาลัยซ้ายนั่นเอง
ครับผม
นะครับขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ นี่คือเจดีย์อนันดาครับสร้างขึ้นโดยกษัตริย์จันสิทธะครับ
โอ้โหพี่จ๊อบ สวยมากเลยครับพี่
สุดยอด
โอ้โห
กับเรื่องราวมาจากพระอรหันต์ทั้ง5รูปเนี่ยเดินทางมาแสวงบุญที่พุกามแล้วก็ได้ทูลเล่าถึงลักษณะวัดในอินเดียถวายแด่พระเจ้าจันสิทธะหลังจากนั้นครับพระองค์ก็ทรงพอพระทัยอย่างมากจึงมีดำรัสครับให้ก่อสร้างวัดขึ้นตามลักษณะที่เหล่าพระอรหันต์ได้พรรณนาถึงก็เลยตั้งชื่อว่าวัดอนันดาครับตามชื่อถ้ำของพระอรหันต์ทั้ง5รูปที่อาศัยอยู่ซึ่งลักษณะสถาปัตยกรรมที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้จัดได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมของช่างชั้นสูงของพุกามเรียกว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งของพุกามเลยก็ว่าได้
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมเข้ามาถึงภายในเป็นที่เรียบร้อยและไฮไลท์ที่ว่านั้นก็อยู่ด้านหลังเราในขณะนี้แล้วล่ะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังสัมผัสอยู่กับพระพุทธรูปองค์ยืนปางธรรมสัจจะนะครับ
อ๋อ
เป็นศิลปะของพม่าขนานแท้เลยทีเดียว
ที่ต้องยกนิ้วแบบนี้
ไม่ใช่ท่ารำนะ
ไม่ใช่ท่ารำครับเป็นลักษณะของการบ่งบอกว่านี่คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา
นี่คือความไม่เที่ยงแท้ความไม่แน่นอนมีเกิดแล้วต้องมีดับนะครับคุณผู้ชม
ครับทุกอย่างไม่แน่นอน
ปางธรรมสัจจะเนี่ย แต่คุณพี่จ๊อบบอกว่ามีความพิเศษ
แต่ ความพิเศษครับ
ตรงไหน
ดูสายพระเนตรแบบนี้ให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับมองที่พระพักตร์ให้ดีๆนะครับและคุณผู้ชมค่อยๆถอยหลังไปครับ
พี่จ๊อบทำอะไรครับ
ถอยหลังไปครับคุณโกศินทร์ครับ ถอยหลังไปเรื่อยๆครับ
พี่จ๊อบครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลงครับตอนนี้นะครับพระพักตร์ของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับมีรอยยิ้มครับคุณผู้ชม
เป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นครับนี่คือพระพักตร์ที่มีใบหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณาต้อนรับคนที่เดินทางเข้ามาไหว้พระขอพร
ความอารี สักการะบูชา
เอาละครับว่านี่คือสุดยอดของความเป็นไฮไลท์งานพุทธศิลป์ที่ก่อเกิดมาตั้งแต่ยุคตอนต้นของอาณาจักรพุกามอีกหนึ่งความตื่นตาตื่นใจที่เกิดขึ้นภายในวัดอนันดาแห่งนี้นั่นเองครับ หลังจากที่ผมและคุณโกศินทร์พาคุณผู้ชมไปชมวิหารอนันดาที่มีศิลปะอันงดงามเป็นเพชรน้ำเอกแห่งพุกามกันไปแล้วผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางต่อไปยังอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความแปลกและไม่เหมือนใครเมื่อเทียบกับบรรดาเจดีย์และวิหารต่างๆที่อยู่ในพุกามแห่งนี้แต่ระหว่างทางครับผมกับคุณโกศินทร์ก็เจอเข้ากับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนพม่าเลยก็ว่าได้ครับ สนใจไหม
อะไรครับพี่
ถ้าสนใจตามมาเลยนี่คือร้านขายหมากพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศพม่าลองดู
จริงเหรอ อ่ะงั้นลองก็ลองครับ
ใส่หมากเข้าไปเสร็จแล้วก็
ครับ หมากเป็นหมากตากแห้งเนาะเอ้ยนี่ขอแดงๆหน่อย
ที่สำคัญนะเขาใส่การพูครับผมลองโชว์
เท่าไหร่ครับมูลค่า
50
เขา50 จาร์ดครับเขาบอก50 จาร์ดต่อ1คำคุณผู้ชมจะได้เห็นพี่จ๊อบกินหมากครับผม
เดี๋ยวคุณนี่แหละครับผมลองมาแล้ว
พี่ผมไม่กล้ามันครั้งแรกของผมเลยครับ
ลองดู เขียวไปเลยอย่าไปโอ้คนที่นี่ก็กินกันความเป็นชายมันเกิดขึ้นที่หมากนี่แหละ เดี๋ยวไปไหนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนไปไหนไปไหนรสชาติความรู้สึกเป็นไง
เหมือนกินเปลือกไม้อะ
มันกินเปลือกไม้แวบที่สอง
ชา ขึ้นสมองแล้วตอนนี้
เดี๋ยวปิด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 ตา
รู้แล้วว่าทำไมคนแก่เราชอบพูดอย่างนี้
คนแก่เพราะอะไร
เขาเคี้ยวมอง
งอนี่ดูตาน้ำตาเริ่มมา เกิบเขากินเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องบ้วนน้ำหมักทิ้งแล้วค่อยๆเคี้ยวต่อไป
เอ้า ผมกินหมดแล้ว
ต้องบ้วนทิ้ง
เอาบ้วนทิ้งเหรอ
ไปบ้วนทิ้งก่อน ดีขึ้นยัง
ดีแล้วโอเคครับรู้สึกหวานขึ้นรู้สึกหวานขึ้น
ดีขึ้นแล้วนะ อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดีขึ้นขี่จักรยานเที่ยวต่อดีกว่า
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
อีกสิ่งดีๆที่เข้าใจ AIS 3G 2100
กลับมาโคจรกันต่อครับหลังจากที่เราได้ชมกับความงดงามของวิหารอนันดาที่ถือได้ว่าเป็นเพชรน้ำเอกแห่งพุกามกันไปแล้วขณะนี้ผมกับคุณโกศินทร์กำลังจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังหมู่บ้านมิงกาบาเพื่อชมกับอีกหนึ่งศิลปะหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อของพุกามครับว่ากันว่างานศิลปะนี้ได้รับอิทธิพลมาจากเมืองไทยแต่จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ และนี่แหละครับเจ้าศิลปะหัตถกรรมที่ว่านั้นที่รับอิทธิพลมาจากแผ่นดินไทยของเรา
พี่จะบอกนะไอ้ตัวนี้
ถูกต้องครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าเครื่องเขินที่บ้านเราก็มี
ถูกต้องไงสิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ที่พม่าแห่งนี้เขาเรียกว่าโยนเทคำว่าโยนเทนั้นแปลว่าเครื่องยวนหรือเครื่องที่ประดิษฐ์โดยชาวไทยยวนหรือมาจากอาณาจักรล้านนานั่นเองและสิ่งที่เห็นวันนี้ลวดลายต่างๆนานาก็มีการประยุกต์ไปตามเรื่องตามราว
ครับ ครับ ครับ
คุณทราบไหมครับว่าเครื่องเขินที่ว่านี้ทำมาจากไม้ครับแต่ว่าไม่ใช่ไม้สักครับเป็นไม้ไผ่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ไม้ไผ่เหรอ
ไม้ไผ่เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้อยากเห็นไหมครับกรรมวิธีในการทำเขาทำกันยังไงตามผมมาเลยครับผม
ได้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือกระบวนการในการทำครับเราได้ไม้ไผ่มาครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับ นะฮะเป็นเส้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆทำให้บางขึ้นขั้นตอนต่อไปนะฮะเขาก็จะเอาตอกที่ได้มาค่อยๆขึ้นรูป พอต่อจนจบเสร็จปุ๊บลักษณะที่ได้ก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นี่แบบนี้นี่เป็นถ้วยแล้วเห็นยังคุณผู้ชมพอหลังจากนั้นครับสิ่งที่อยู่ในมือเราเนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้อาจจะเปลี่ยนลักษณะของภาชนะเล็กน้อยอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นจานเปลนะเขาก็จะไปทำการลงยาไว้
ครับ เป็นน้ำยาประสานผิวไม้
เพื่อให้มันติดกันพอทำอย่างนี้เสร็จเขาก็จะขูดออกเพื่อให้เรียบขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่ครับคุณผู้ชมครับพอมาขูดขึ้นรูปแบบนี้นะครับ
ออกมาเป็นแบบไหนฮะ
เรียบเนียนเลยครับคุณผู้ชมไม่มีเส้นทั้งด้านหน้าด้านหลัง
เรียบเนียนนะครับสัมผัสนะ อันนี้มันจะขรุขระไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเห็นภาพหรือเปล่า นะนี่แต่อันนี้เรียบเลย
หลังจากขั้นตอนนี้ไปเราเอาไปทำอะไรต่อครับคุณ
ขั้นตอนต่อไปครับการลงรักครับผมลงต้องลงหลายรอบแล้วไปทำการอบออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อ้าวทำไมมันยังด้านอยู่อ่ะพี่
นี่ไงนี่คือการลงรักนะพอลงรักไปเรื่อยๆเสร็จออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ อ บแบบนี้หลังจากที่อบจนแห้งเสร็จเอามาขัดขึ้นเงาจะเป็นพื้นผิวมันถึงขนาดนี้เลยทีเดียว
นี่เอาละครับมาถึงขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนวิธีการจานครับถ้าน้ำหนักมือเนี่ยแรงไปก็จะทำให้แตก
ล้มหมดเลยพังหมดเลย
ถ้าเบาเกินไปมันก็จะไม่ให้เห็นลวดลายได้แรงพอดีพอดี
ไม่เข้า ใช่ซึ่งลวดลายที่เห็นก็จะมีความหลากหลายเลยทีเดียวนะครับบอกนิดนึงว่าไม่ใช่จานแล้วจบนะจานเสร็จแล้วก็นำไปอบอีกรอบหนึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายยิ่งลวดลายมันเยอะการที่จะเล่นสีเยอะยิ่งละเอียดเท่าไหร่เสี่ยงต่อการพังก็ต้องอบมากขึ้นเท่านั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเครื่องเขินถึงมีราคาอย่าลืมครับถ้าคุณผู้ชมมาถึงพุกามทั้งทีครับแวะมาสัมผัสกับเครื่องเขินที่คนที่นี่เขาเรียกว่าโยนเทกันครับ
ครับ โยนเท
โอ้สุดยอดนะชอบนะ จากหมู่บ้านบิงกาบาเราก็ปั่นจักรยานมาอีกประมาณ500 เมตรก็จะเจอเข้ากับอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวน่าสนใจแปลกและไม่เหมือนใครในบรรดาวิหารที่อยู่ในพุกามแห่งนี้ครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่คุณโกศินทร์ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดในการเดินทางมาถึงอาณาจักรพุกามแห่งนี้แค่ชื่อฟังแล้วก็ดูมีปัญหาแล้วล่ะครับคุณโกศินทร์ครับ
ครับ ทำไมครับพี่จ๊อบครับ
สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าวิหารพระอึดอัด อึดอัดขนาดไหนครับข้องใจขนาดไหนเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมผัสด้านในกันดูว่าอึดอัดจริงหรือเปล่า
ผมรู้สึกอึดอัดอยากเข้าไปดูแล้วครับพี่จ๊อบ
ถ้าอย่างนั้นไปครับคุณผู้ชมครับ
ไปครับ
ไปดูซิว่าอึดอัดแค่ไหนเชิญเลยครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสความอึดอัดภายในวิหารพระอึดอัดแห่งนี้พร้อมๆกันเชิญครับผม
พี่จ๊อบครับ
เข้ามาครับปุ๊บเห็นแล้วครับตอนนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับความรู้สึกอึดอัด
ดูลักษณะตรงที่หัวไหล่นะฮะชนเลยเหมือนแบบ
ติดหมด
มันบอกไม่ถูกมันรู้สึกจริงๆอะครับ
อึดอัดหมด
ผมรู้สึกจริงๆเหมือนพี่จ๊อบตอนนี้ว่า
เหมือนอึดอัดคับแคบมากๆชน
ทุกอย่างมันแคบไปหมดนะครับหัวเข่าก็ชนนะครับเสียนด้านหลังทั้งหมดนะฮะโดนแนบด้วยกำแพงเช่นเดียวกันนะครับ
ฝังเข้าไปเลยนะ
กับเพดานของโบสถ์หลังนี้นะครับผม
ให้ความรู้สึกที่อึดอัดจริงๆยุคก่อนที่จะมีการสร้างวิหารแห่งนี้เนี่ยพระเจ้าอนรธามังช่อของพม่าสามารถยึดดินแดนในบริเวณนี้ได้หนึ่งในบุคคลสำคัญที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั่นก็คือพระเจ้ามนูหะกษัตริย์ของชาวมอญรู้สึกว่าไม่สบายใจ
มา ผมก็แย่เหมือนกันนะ ครับ
อึดอัดใจ ที่ถูกจับเป็นองค์ประกัน ก็เลยมีการถ่ายทอดระบายอารมณ์ความอึดอัดใจของพระองค์ ด้วยการสร้างองค์พระ และก็มีการสร้างตัววิหารเกิดขึ้น สิ่งที่อยู่ด้านในมีพระทั้งหมด 2 องค์ด้วยกัน
ครับ ครับคุณผู้ชมดูสิครับ แค่ศอกเดียวนะครับ โอ้โหนี่พระกรของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ แม่คุณผู้ชม หายใจแทบไม่ออกกันเลยทีเดียว
มันแสดงให้เห็นถึงอะไรบางอย่างถึงความรู้สึกของคนที่สร้างแต่สิ่งหนึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่ามีความสงบในความอึดอัดนั้นแฝงอยู่
ครับ ครับ
สมแล้วล่ะครับที่เราขนานนามว่าวิหารพระอึดอัดหรือที่คนพม่ารู้จักกันในนาม
วิหารมนูหาครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดสุดยอด
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเข้าไปสักการะนะครับผมก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ปี 2014 เนี่ยขอให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาสาธุโอ้
โอ ก็ถือว่าเป็นคำอวยพรดีๆที่มอบให้กับคุณผู้ชมครับก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนำมาฝากคุณผู้ชมจากที่ปรึกษาทางด้านการโคจรเชิญครับ
้ย
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบคุณโกศินทร์สำหรับเคล็ดลับการดูแลผิวให้สวยจากภายในสู่ภายนอกที่หมอจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ แบ่งได้เป็น 5 หมวดหมู่ใหญ่ๆ ข้อที่ 1 คืออาหาร เน้นผักผลไม้หลากสีนะคะ วันหนึ่งทานให้ได้ 5 กำมือต่อวันค่ะ ส่วนอาหารที่ควรเลี่ยงก็คือน้ำตาล แป้งขัดขาว เช่น ขนมปังขาว ข้าวขาว แล้วก็ของทอดนะคะ 2. การออกกำลังกาย เน้นไปที่การออกกำลังแบบ cardio เช่น วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน ออกให้ได้ 30-60 นาทีต่อวัน 3. เรื่องของการนอนหลับ แนะนำให้นอนให้ได้ 8 ชั่วโมงต่อวัน จะเป็นเวลาที่สมดุลกับฮอร์โมนในร่างกาย 4. การผ่อนคลายความเครียด ฮอร์โมนเครียดหรือคอร์ติซอลเป็นศัตรูตัวฉกาจของผิวพรรณทีเดียวค่ะสำหรับข้อ 5 นะคะ คือการหมั่นตรวจสุขภาพเพื่อดูแลให้สุขภาพภายในนั้นสมบูรณ์ ทั้งหมดก็เป็นการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ เพื่อให้สวยสมบูรณ์แบบจากภายในสู่ภายนอก อยากให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอนะคะ จะได้มีสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express โทร 02 277 8000 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับตอนนี้ผมและคุณโกศินทร์กำลังจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสู่อีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญและยิ่งใหญ่ครับสถานที่แห่งนี้จัดได้ว่าเป็นวิหารที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในพุกามแห่งนี้เลยทีเดียวครับ โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้
คือพี่จ๊อบครับมันเป็นสถานที่ที่ยิ่งใหญ่และก็อลังการมากๆเลยครับคือ
นี่มีนามว่าวิหารธรรมยันจีจัดได้ว่าเป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดที่ภูกามแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้านรตูนะครับอันเนื่องมาจากว่าพระเจ้านรตูนั้นเนี่ยทรงปริวิตกจากผลกรรมที่ตัวเองได้เคยก่อเอาไว้คือพระองค์ทรงทำปิตุฆาต
โอน เอ้า
นั่นก็คือสังหารพระราชบิดาของพระองค์เองเพื่อที่จะขึ้นครองราชย์เกรงว่าผลกรรมที่ตัวเองได้ทำเอาไว้นั้นจะติดตามตัวเองไปยังภพหน้าก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะสร้างมหาวิหารแห่งนี้เพื่อเป็นการชดเชยไถ่บาปในสิ่งที่ตัวเองทำคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือลักษณะในการก่อสร้างนั่นเองมหาวิหารที่อยู่ทั่วทั้งภูกามไม่มีมหาวิหารไหนที่มีลักษณะการก่ออิฐแบบนี้เลยในการก่ออิฐนะแต่ละก้อนนั้นนะแทบจะติดกันเลยเห็นไหม
ครับ ครับ ที่ อ่า อืม ผมว่า ครับ มันไม่ใช่แบบเป็นผืนเดียวกันแล้วไปขีดเป็นรอยเป็นรอยอิฐเหรอครับพี่
ไม่ใช่ครับมันคืออิฐแต่ละก้อนครับที่นำมาวาง
นี่อิฐคนละก้อนเลยเหรอ
เรียงกันแล้วก็จะต้องประกบกันแบบสนิทด้วยคล้ายๆกับการที่เหมือนฉาบปูนไปแล้วอะ
ฉาบปูนแล้วเอามาวาดเอามากรีดเอาใช่เป็นรูปเป็นรูป
แล้ว ก็มากรีดเอาอารมณ์นั้นเลยคือต้องสนิทแนบแน่นกันเลยเพราะว่าในการก่อสร้างมหาวิหารธรรมยันจีนั้นเนี่ยความต้องการของกษัตริย์คือต้องการให้เป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าพบว่าช่างฝีมือคนไหนทำการก่อสร้างแล้วก็อิฐไม่ประกบกันสนิทสามารถนำเข็มจิ้มเข้าไปได้
แต่มันไม่ใช่เหรอ
ช่างผู้นั้นมีบทลงโทษ
อุ้ยตายแบล็คพี่มันเกินไปไหมอะ
บ ท จริงๆนี่คือเหตุผลคือต้องการสร้างให้ยิ่งใหญ่อลังการต้องการงานละเอียดแต่คนที่มาเป็นคนที่ไม่เต็มใจเพราะฉะนั้นบทลงโทษจึงจำเป็น
และขนาดนี้มโหฬารขนาดนี้
และสำหรับบทลงโทษอยู่ตรงนี้แล้วครับผมนี่คือแท่นบทลงโทษที่ว่าลักษณะเป็นคล้ายๆก้อนหินนะครับลักษณะเป็นร่องคล้ายๆกับรูปกางเขนคุณโกศินทร์ค่อยๆนั่งลงครับผมแล้วเอามือซ้ายของคุณวางตรงนี้ครับผม มือซ้ายของคุณวางตรงนี้พนักงานลงโทษนะครับก็จะทำการเอาก้อนหินที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆลิ่มเล็กๆยกขึ้น
นี่ครับ
แล้วก็กระแทกลงไปปัง
เฮ้ย
กระดูกของคุณนี่จะแตกทั้งหมดเลยร้าวเลยครับผม
แล้วทำไมไม่ตัดให้มันขาดทีเดียวมันทรมานเหรอนะ
แล้วนี่คือ เพราะว่าต้องการให้ทรมานและต้องการให้เป็นเยี่ยงอย่างให้เห็นครับผมเรียกว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูถ้าเกิดว่าตัดขาดเนี่ยพูดง่ายๆว่ายังสามารถรักษาแผลต่างๆนานาแต่อันนี้คือต้องติดตัวคุณไปตลอดนี่คือเหตุผลที่ทำไม
อุ้ย
อิฐทุกก้อนถึงอยู่แนบแน่นสนิทกัน
สนิทกัน
ถือว่าเป็นบทลงโทษที่โหดร้ายแล้วก็ทรมานเหลือเกิน หลังจากที่ผมและคุณโกศินทร์ได้พาคุณผู้ชมชมความงดงามและยิ่งใหญ่ของวิหารเจดีย์ต่างๆในพุกามกันไปแล้วพวกเราก็ออกเดินทางไปยังอีกหนึ่งสถานที่และเมื่อพวกเราเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางมาจนเต็มสถานที่แห่งนี้กันไปหมดเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งมุมมองที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดในการเดินทางมาเยือนอาณาจักรพุกามแห่งนี้นั่นก็คือสถานที่แห่งนี้เพราะคุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นภาพแห่งความประทับใจซึ่งอยู่ด้านหลังในเวลานี้ของเราครับนี่ครับผม นี่คือทะเลเจดีย์ที่อาณาจักรพุกามแห่งนี้เห็นไหม
พี่จ๊อบครับมันไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับตอนนี้
นี่ไง นี่
โอ้โห
สถานที่ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือเจดีย์ชเวสันดอร์ครับถ้าคุณผู้ชมต้องการจะชมความงดงามเห็นเทือกเขาที่อยู่ด้านหลังเป็นฉากรับเห็นพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงค่อยๆลาลับไป
ครับ
และนี่แหละครับคือภาพของความงดงามของพุกามที่คุณผู้ชมต้องมาสัมผัสให้จงได้ครับอย่างที่นักเดินทางชาวอังกฤษครับอาโนทอยบีได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่คุณได้มีโอกาสเดินทางมาสัมผัสอาณาจักรพุกามมันทำให้คุณมีชีวิตที่นิรันดร์
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วการที่คุณได้ไปเห็นนครวัด
นครวัด
มันคือทำให้คุณนอนตายตาหลับและขณะนี้ครับเราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความงดงามแบบนี้แล้วและลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ยามอัสดง
ครับ แสงสุดท้าย
ของพุกาม
ครับ
ความงดงามที่ยากจะลืมเลือนสำหรับคืนนี้เราสองคนลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ